แต่ละยุคกาลสมัยพุทธองค์ท่านแสดงธรรม วาทะวาจาท่านเป็นแสงสว่าง ที่บอกว่าแสงอโนมาต เป็นลำแสงสว่างส่องไปยังจิตที่มืดบอดได้พบเห็น จุดบกพร่องต่างๆและสิ่งที่ได้รับการส่องแสงสว่างก็ทำจิตตามก็ได้ปลกเปลือก เคราะห์กรรมเหล่านั้นในตัวตนได้หลุดออกที่ว่าฟังธรรมและเกิดการบรรลุธรรมขึ้นได้ จากจิตที่เรากำลังปลดละวางเปลือกตัวตนออกได้ปลอกอสงไขย ชีวิตคนเราเดินทางมาไกลคำว่าไกลตัวนี้เดินทางคำว่าตัวตนมันเดินทางแต่จิตมันกำลังหลับในกันอยู่ที่ว่าเขาตีระฆังปลุกให้เราตื่น ตื่นจากความหลงไม่ใช่เราตื่นตอนที่เราเดินวันๆนี้เรายังไม่ตื่นเลยหลับในกันอยู่เหมือนกับคนเดินหลับในไร้สติ ดังนั้นเราต้องใช้การปลุกสติด้วยการภาวนาภาวนาแล้วภาวนาอีกเหมือนเราเดินไวเดินมาวันๆนี้เราเหมือนคนละเมอละเมอทุกวันตั้งแต่เกิด จนป่านนี้เรายังไม่ตื่นจากฝันหลับในทีเดินไปมาหุ่นกระบอก เดินชัดเชิดไปวันๆอารมณ์ชักทั้งนั้นเลยชวนคิดชวนพูดชวนทำชวนคิดชวนพูดชวนทำที่ว่า ใครหนอเคี่ยวเข็นให้เราสร้างเวรกรรมอยู่เนืองๆถ้าไม่ใช่อารมณ์แล้วมันคืออะไรอารมณ์กรรมทั้งนั้นที่ชวนเราสร้างเวรกรรมอยู่กับคนนู้นคนนี้คนนั้น เราจะคิดดีถ้ากี่นาทีแวบวับก็เป็นโทษคนนู้นคนนี้เราก็ต้องไปถกเถียงใครต่อใครต้องเอาชนะกันไปด่ากันไปว่ากันกรรมวาจาทั้งนั้น บางทีก็เอาไม่ทันก็กายกรรมไปอีกมโนกรรมไม่ต้องถามถึงเพียบมานานแล้วเนี่ยคนเรามีแต่กรรมวันๆก็เลยไม่เคยศึกษา กรรมเกิดขึ้นเหมือนดอกเห็ดผุดโผล่เต็มไปหมด เลยไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะปลดกรรมได้เมื่อไหร่จะได้หมดไหม เพราะเราไม่รู้จักกรรมรู้จักบาปเพราะเราไม่รู้ว่าบาปกรรม มันเกิดจากจิตเราเป็นตัวสำคัญที่เรามองแล้วเราก็คิดไปตามสัญญากรรมเก่าที่เราไม่เคยตั้งสติเรียบเรียงแก้ไขสมัยว่าเราล้มแล้วลุกตั้งใหม่ได้ที่ว่าคนเราชั่วมาก่อนว่าจะดีได้ถ้าไม่มีธรรมะพุทธองค์พระเลยบอกว่าสวรรค์ก็อย่าไปหวังคิดเลยว่าจะอยู่แบบสุคติกับเขาได้อยู่เป็นสุขกับเขาได้ไง เพราะวันๆเรามีแต่บาปมีแต่กรรมไปทั้งหมด เห็นไหมอยู่ในบ้านในช่องถกเถียงกันมาเราเป็นกรรมกับบิดามารดาก็เยอะแยะไปหมด ที่เราก็พูดให้ ท่านน้อยใจมั่งอะไรมั่งเพราะเราก็คิดว่าเราก็ถูกเหมือนกันต่างคนต่างถูกโลกนี้เลยไม่มีคนผิด ก็เลยโลกมันเลยไม่มีสันติภาพเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะคนผิดมันไม่มีไง มีแต่คนถูกไปหมด ทิฏฐิทั้งนั้นก็เลยกลายเป็นว่าต่างคนต่างก็สร้างกำแพงสูงกั้นตัวเองเต็มไปหมดแล้ว โลกเลยแน่นไปด้วยกำแพงแห่งตัวตน ความสุขก็เลยหาไม่ค่อยพบว่าสุขจริงๆมันอยู่ที่ไหน ก็ไปหาความสุขที่แบบประเภทบันเทิง ดูหนังฟังเพลงเหล้ายาเมายาสุรายาเสพติดอะไรนี้คือวัยรุ่นเยาวชนหนักหนาที่ก็ส่งมาให้พระต้องมาไถ่วัยรุ่นกันมากมายต้องมาแก้วิถีความที่ ชีวิตคนเราหาอะไรบรรเทาทุกข์กันไม่ได้คิดว่านี่คือดับทุกข์ที่ดีที่สุดแล้ว ผลสุดท้ายกลายเป็นเพิ่มกรรมเพิ่มทุกข์เสียต่างหากเนี่ยที่ว่าวิถีเราต้องทำความเข้าใจในการดำรงชีวิตเสียบ้าง อย่าปล่อยชีวิตอย่าประชดชีวิต อย่าเอาตัวเอง มาตีค่าให้ต่ำเกินไป หรือบางครั้งเราก็มาตีค่าให้สูงเกินไปจงทำตัวเองพบความจริงไม่ได้ พยายามทำตัวเองเข้าสู่ธรรมชาติแล้วจะรู้ความจริงไม่ว่าเราจะเดินเข้าไปในเมืองเทคโนโลยีเจริญรุ่งเรืองแค่ไหนถ้าดูไว้ทะลุธาตุเราก็จะรู้ ว่าสิ่งเหล่านี้ก็มาจากในป่า เอาจากป่าไปเปลี่ยนเป็นความเจริญในเมืองเพราะเดิมทีมันก็ป่าทั้งนั้นในโลกนี้แต่คนเรามันพัฒนาเป็นแต่พัฒนาสิ่งภายนอกแต่จิตใจไม่ก็ได้พัฒนาเท่าไหร่มันเลยไกลความจริง เราเลยอยู่ในโลกของความฝันจินตนาการเสียมากมายถ้าเรารู้ว่าอีก5 นาทีเราจะตายเนี่ยพระเชื่อว่าหลายๆคนคงจะพยายามทำอะไรที่มันดีกว่านี้เยอะ แต่เราไม่รู้ไงก็เลยประมาทว่าปีหน้ายังมีอีก5 ปียังมีก็เลยชีวิตเลยพรวดพลาดไปวันๆแต่ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่พระเคยเจอหลายๆคน ไม่ว่าญาติโยมหรือนักบวชที่ตายไปแล้ว มาวาดความฝันให้พระฟังเยอะแยะผลสุดท้ายก็ไม่เที่ยง ล้มหายตายจากกันเยอะแยะไปหมดเพราะชีวิตนี้ มันไม่มีอะไรที่หาคาดคะเนตั้งหวังได้แต่เราก็พยายามที่จะทำอะไรที่มีประโยชน์ต่อสังคมต่อบ้านเกิดเมืองนอนเราทำอะไรที่มีประโยชน์ต่อครอบครัวช่วยเหลือสังคมเพราะวัดก็คือสถานที่หนึ่งที่ปลุกจิตคนเราให้หายจากความลุ่มหลงหายจากคนตาบอดมนุษย์ตาดำๆมาฝึกให้ตามันใสเสียบ้างกว่าจะตามเป็นแสงสว่างที่เขาเรียกดวงตาแห่งธรรมได้ มาต้องมาฝึกต้องใช้เวลาทั้งนั้นชีวิตเลยต้องอาศัยกับกาลเวลาเป็นตัวแก้ไขตัวเองถ้าวันนี้ เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้ว พรุ่งนี้อย่าไปคิดให้มันไกลเกินทำวันนี้นาทีนี้ แล้วขยับเขยื้อนไปเรื่อยๆถ้าเรานึกได้จะดีเพราะว่าเมื่อวานมันแก้ไม่ได้แต่วันนี้มันแก้เมื่อวานได้ด้วยการทำความดีและก็พยายามตั้งสติให้มั่นคงเข้าไว้พรุ่งนี้มันเป็นเรื่องที่ไกลเกินไปมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นผู้ตรงเลยสอนให้เราอยู่ในคำว่าปัจจุบันไม่ใช่เราอยู่อดีตชาติหรืออนาคตชาติหวังจะไปอยู่นู่นอยู่นี่แต่ถามหน่อยว่าปัจจุบันนี้นรกคนเป็นๆน่ะที่ทุกข์จะตายอยู่แล้วในใจมันจะดับเมื่อไหร่จะหายเมื่อไหร่มันเช็คกันทุกที่ตอนเป็นๆหลุดจากร่างเมื่อไหร่ มันก็จะไปตามสิ่งที่ขังใจอยู่ถ้ามันปลดออกได้มันก็คงไปสว่างไปสุคติดีแต่ถ้ามันขังใจอยู่มันจะพาให้ร้อนรุ่มและไปทุกข์ทรมานหาภพชาติไม่มีคำว่าจบสิ้นที่เขาเรียกวัฏฏะสงสารนั่นเอง พยายามตั้งสติพระจะเตือนอยู่บ่อยว่าตั้งสติเพราะเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เราคิดเราฟุ้งซ่าน วันๆเราใช้อารมณ์มาตั้งนาน6 วันเรา พัฒนาวันที่7เราปฏิบัติ6 วันนั้นเราจะใช้อารมณ์สักขนาดไหนถ้าเรารู้จักใช้สติสมาธิเป็นผลงานจากการใช้ที่นั่งนิ่งตั้งนิ่งวางตั้งนิ่งอยู่แบบนี้มาใช้ในการเคลื่อนไหวเพื่อจะเดินมรรคผลให้ลงตัว เพราะนั้นการหยุดนิ่งไม่ใช่ทำให้คนเราสำเร็จทีเดียวแต่การทำมรรคผลให้ปลดเปลื้องถึงที่สุดนั่นคือเหตุแห่งการเดินถึงวิถีที่คนอาศัยการพ้นทุกข์ถึงการนิพพานได้ พยายามทำจิตฝืนไว้ เนี่ยแบบไม่ทนไม่ฝืนจะได้ดีเมื่อไหร่ เราก็ต้องพยายามทำใจ มีการสละเวลาตัวเองไม่ใช่มานั่งเสียเวลาตรงไหน นี่ถ้าเราไม่อยู่แบบนี้ เวลาแบบนี้ก็มีน้อยสำหรับเราเวลาของเรามีการคล้องการเบียดเบียนเยอะ แต่เรามาทำแบบนี้บ้าง มันเป็นเวลาที่ดีที่หาได้ยากสำหรับจิตเราด้วย พยายามกำหนดที่ว่าหลับตาทำจิตค่อยๆละลายตัวตนออกทีละนิดทีละนิด ค่อยๆสะกดความฟุ้งซ่านให้มันนิ่งด้วยการภาวนาค่อยๆวางธาตุที่แปรปรวนลมติดลมชักทำให้ขาเหน็บชาทำให้ปวดเมื่อยปวดหลังอะไรแบบนี้เราต้องทนฝืนการเบียดเบียนการเคยเบียดเบียนกันมาทุบตีฆ่าสัตว์ทั้งหลายบางทีเวทนาทักท้วงในความเป็นตัวตนของเราและก็ตัวตนของสิ่งที่เราเบียดเบียนจะเกิดความเป็นทุกขเวทนาที่เราต้องทำจิตผ่านเพื่อทำจิตเข้าสู่ความสุข ให้เกิดขึ้นได้ที่บอกว่าต้องใช้ วิถีของการปลดละวางที่จะทำให้ตัวเองได้บริสุทธิ์กลับมาใหม่จากความที่มีคำว่ามลทินทั้งหลายเพราะนั้นการปฏิบัติบูชาได้ทำให้คนเรานี้ หลุดจากบาปจากกรรม หรือเปลื้องบาปได้จริงเมื่อเราสามารถชำระจิตเข้าสู่ความบริสุทธิ์นั่นเอง พยายามจับสติไปเรื่อยๆพลั้งเผลอเมื่อไหร่ กลับ เรียกกลับมาให้สู่จิตปกติเข้าไว้ เราในตอนนั่งเคลิ้มอารมณ์มันไปไกลเลยแล้ว มันติดนิสัย เราก็พยายามเรียกกลับมาใหม่ ฝืนเข้าไว้ยิ่งทนยิ่งฝืน มันก็เป็นการฝึกขันติบารมี วิริยะบารมีความพยายามที่จะทำให้เกิด เวลาถึงที่สุด ศรัทธาที่เราตั้งใจอธิษฐานที่เรามีความ ตั้งใจมั่นนะสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แต่ว่ากราบพระอย่าเป็นแต่กราบ แต่เรากราบด้วยการกระทำจะชัดเจนที่สุด ที่ว่าเราเห็นรูปปั้นประติมากรรมของพุทธองค์ เราจะกราบให้ศักดิ์สิทธิ์ยังไม่สู้เท่ากับเราทำใจ ตามท่านที่ท่านสอนมันเป็นการกราบด้วยการกระทำที่ดีเยี่ยม กราบเป็นหมื่นล้านหนเราจะได้ดีเมื่อไหร่ถอยติดทองเป็นร้อยพันแผ่นก็ยังไม่ดีเท่ากับเราติดด้วยการกระทำทางใจ เนี่ยที่ว่าพุทธองค์ยอมรับ ในการกระทำที่เรากำลังปฏิบัติตามคำสอนนั่นคือสิ่งที่เรากำลังเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆที่เราทำจากมนุษย์ขลุกขลัก มั่วๆอะไรแบบนี้มาสู่เป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นเทพเป็นอะไรมันอยู่ที่การยกระดับจิตของเรากว่าเราจะไปถึงคำว่าพระที่บริสุทธิ์ในจิตได้ ทำไปเรื่อยๆอย่านึก ว่าถึงเวลาแล้วยังเนาะเวลาเป็นแค่ ระยะช่วงหนึ่งหนึ่ง เป็นเวลาที่ให้ผลงาน เพราะนั้นแต่ผลงานของเราจะดีแค่ไหนอย่าไปสะดุดเวลา ให้เกิดความร้อนรุ่มหรืออึดอัด หรือกระวนกระวายอะไรแบบนี้มันจะทำให้สมาธิไม่สงบ เพราะเรากังวลอยู่กับเวลาหรือเรานั่งปุ๊บมีคนคอยเราอยู่เราก็กังวลอีก มันก็ไม่สงบ อะไรแบบนี้ หรือจะไปทำอะไรตรงไหน มันกังวลอีกเพราะยังมันทำไม่เสร็จแต่มันนั่งสมาธินี่มันก็ทำให้ภาวะพะวง เนี่ยก็เรียกวางไว้ก่อน หลับตาสนิทพยายามอย่าหลับหลับลืมลืม ถ้าอยากให้เข้าสู่สมาธิจริงๆพยายามฝืนพยายามนั่งให้นิ่ง ถ้ามันเหน็บชามากๆปวดเมื่อยลองทนดูอาการเวทนาที่ปวดเมื่อยนี้ มันจะเป็นหายหายมันไม่ใช่ปวดอยู่นาน มันเหน็บชาจนขาลงมันก็เดินไม่ได้แต่มันจะเป็นอยู่ช่วงหนึ่งพอเราทนไปสักพักอาการเหน็บชาก็จะหายหมดแล้วเราลุกขึ้นมาดูเราจะเดินปกติแต่ช่วงไหนที่เรานั่งนานๆแล้วขามันชาถ้าเราลุกขึ้นปุ๊บเราจะล้มทันที ที่บอกว่าเหน็บชาเหล่านี้จะเกิดดับเกิดดับในเวทนาของความเจ็บปวดทั้งหลายเพราะนั้นมันอยู่ที่คำว่า เราต้องพยายามผ่อนคลายด้วยแต่ว่าจิตที่บอกว่าเดินนั่งสมาธิเสร็จก็มาเดินจงกรมผ่อนคลายเส้นเนี่ย เดินเท้าเปล่าเพื่อลักษณะการคลายเส้น เพราะเท้าเรานี่มันจะเหยียบเส้นประสาททั้งหลาย ที่อยู่ในร่างกายทุกสัดส่วนมันจะอยู่จุดรวมอยู่ที่ฝ่าเท้าด้วย พยายามตั้งสติหลับตาสนิททำด้วยสติ ทำด้วยความมั่นใจกุศลจะเกิดขึ้นมากมายกุศลจิต บารมีแห่งจิตถ้าเราทำด้วยศรัทธาไม่ใช่เราทำด้วยงมงายอยากจะได้นู่นได้นี่อะไรแบบนี้จากการบำเพ็ญมันผิดหมด ทำด้วยความจริงใจด้วยศรัทธาในพุทธองค์ แล้วเราก็จะเจอสิ่งดีๆจากใจที่เราได้จากการตั้งใจแห่งความเป็น จริงในลักษณะทำจริงก็เห็นจริงเนี่ยนะ อากาศเงียบเนี่ยต้องธรรมชาติเงียบเดียวขึ้นอยู่ที่สูงแบบนี้มันไกลความวุ่นวายพอญาติโยมพยายามให้พระไปสร้างศาลาอยู่ที่ตีนเขาพระยังไม่เอาเลย มันวุ่นวายเปล่าๆอยู่ภายในแบบนี้เป็นชั้นเป็นเขต อย่างเราก็ได้ โอกาสตั้งเป็นวัดแล้วเราก็พยายามพัฒนาสถานที่พอประมาณ ให้เหมาะสมเพราะเราอยู่ในโลกแห่งการสมมุติอยู่ พระก็พยายามจะไม่ให้โลกแห่งการเหนือตัวตนเกินไปเพราะบัวสี่เราทำสามระดับบางจิตมันยังเข้าไม่ถึง เพราะฉะนั้นพระพยายามทำสามระดับ ให้ครบวงจรอยู่ในสถานที่นี้ พยายาม อย่าเคลิ้มอย่าเผลอพยายามมีสติเข้าไว้